เขาจะต้องมีหลักความเชื่อที่ถูกต้องแน่วแน่ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงจะได้รับผลสำฤทธิ์จากการรักษาจากการปัดเป่า ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน คณะกรรมการถาวรเนี่ยมองว่าผู้ที่ปัดเป่าจะต้องมีเจตนามีหลักความเชื่อที่ถูกต้อง ดังนั้นการที่บุคคลหนึ่งเนี่ยเปิดอัลกุรอานเปิดเทปอย่างเนี้ยให้แก่คนที่ป่วยฟังเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ผลก็ได้แต่ท่านเชควะลีดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านให้น้ำหนักนั่นก็คือการปัดเป่าเนี่ย อาจจะได้ผลจากอะไรจากการบันทึกเสียงจากการเปิดเทปหรือว่าจากการเปิด บทวีริดหรือว่าบทดูอาต่างๆที่อยู่ในมือถือ ด้วยกับหลักฐานสองเรื่องด้วยกันเรื่องที่หนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแท้จริงอัลกุรอานถือว่าเป็นสาเหตุ ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะนุนัซซิลุมินัลกุรอานีมาฮุวะชิฟาอูวะเราะห์มะตุลลิลมุอ์มินีนอยู่ในซูเราะตุลอิสรอองค์การที่แปดสิบสอง และเราได้ประทานจากอัลกุรอาน และสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอานมันคือยารักษาและเป็นความเมตตาแก่บรรดาผู้ที่ศรัทธาดังนั้นอัลกุรอานพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถือว่าเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่สามารถที่จะจับต้องได้ในการทดสอบดังที่เรานั้นได้หยิบยกหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันได้ผลจริงการเปิดอัลกุรอานพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันก็จะได้ผลด้วยกับตัวของมันโดยตรงเลยบางครั้งไม่ต้องพึ่งผู้ที่ปัดเป่าเพราะอัลกุรอานพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถือว่าเป็นชีฟะเป็นยารักษาชั้นดีส่วนผู้ที่ปัดเป่าและพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแน่นอนซะเหลือเกินถ้าหากว่าคนที่ปัดเป่าด้วยมีหลักความเชื่ออย่างแน่วแน่ด้วยมันย่อมที่จะดีกว่ามันย่อมที่จะประเสริฐกว่า มันย่อมที่จะส่งผลดีกว่าการเปิดอัลกุรอานด้วยกับมือถือเพราะมันมีในเรื่องของการหลักความเชื่อที่แน่วแน่มอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการปัดเป่าเนี่ยมันก็ยังประโยชน์แก่ผู้ที่ถูกปัดเป่าผู้ที่ได้รับการรักษาถึงแม้ว่าอะไรล่ะ ถึงแม้ว่าบุคคลเหล่านั้นอาจจะไม่ครบถ้วนในเรื่องของเงื่อนไขก็ตามอันเนื่องมาจากเขาปฏิเสธศรัทธาหรือว่าอันเนื่องมาจากเหตุผลอื่นๆพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเหมือนกับผู้ใหญ่บ้านหรือว่าหัวหน้าชุมชนที่ถูกแมลงป่องต่อยแล้วดิ้นอย่างแรงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยก็อ่านซูเราะตุลฟาติฮะห์อยากถามว่าคนกาเฟรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเขารู้ความหมายไหมแน่นอนซะเหลือเกินเขาไม่รู้ความหมายเขาไม่มีหลักความเชื่อแต่ด้วยกับอัลกุรอานพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทำให้มันนั้นรักษาไม่ว่าจะเป็นคนมุสลิมหรือคนกาเฟร